โซเชียลเปิดคลิปแพรวพราวเดินเข้ามาหอมแก้มผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คืนดีกันแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดที่มีผู้คนให้พูดถึงกันอีกแล้วสำหรับแพรวพราวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดูเหมือนก่อนหน้านี้จะจบกันด้วยดีค่ะ แต่ล่าสุดนั้นทำเอาแฟนๆฮือฮาขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อแพรวพราวแสงทองได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวพร้อมกับระบุข้อความว่าไหนบอก move on แสดงว่ายังรักฉันอยู่ ถ้ายังรักกันอย่าหลอกตัวเองสิ แถมยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่าไหนบอกไปไกลแล้วยังวนกลับมาใส่ใจทุกรายละเอียด ขอบคุณค่ะที่รักทำเอาแฟนๆสงสัยว่าที่แพรวพราวโพสต์แบบนี้จะกลับมาคืนดีกันหรืออย่างไร ล่าสุดในโซเชียลได้มีการเผยแพร่คลิปที่แพรวพราวเดินเข้ามาหอมแก้มผู้ใหญ่บ้าน พร้อมทั้งกอดกันแน่นอีกด้วยค่ะ พร้อมกับระบุข้อความว่า ชาวบ้านกินอาหารหมาบ่นี้คอย move on ไปได้เด้อ